เพราะฉะนั้นเห็นใครทำชั่วเราก็โอ้แพ้อีกแล้ว อ้าวแพ้อีกแล้ว ทำชั่วอีกแล้วก็แพ้อีกแล้วใช่ไหม เออ นั่นแหละเราก็ทักโอ้ทำชั่วอีกแล้วเหรออ้าวแพ้อีกแล้วเหรออ้าวชั่วอีกอ้าวแพ้อีกแล้วอ้าวชั่วอีกก็แพ้อีกแล้วใช่ไหม นี่เป็นสัจจะอย่างนี้นะความชั่วคือความพ่ายแพ้ ส่วน นะใครที่ทำดีทุกครั้งก็เป็นวิบากดีทุกครั้งก็ชนะทุกครั้งใช่ไหม เออนั่นแหละนะใครทำความดีก็โอ้ชนะอีกแล้วโอ้ชนะอีกแล้วโอ้ชนะอีกแล้วนะ กิจกรรมใดก็แล้วแต่ นโยบายใดก็แล้วแต่ ถ้า ทำโดยคนดี นโยบายนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมใช่ไหม แต่ถ้าทำโดยคนชั่วคิดโดยคนชั่วทำโดยคนชั่วทีมคนชั่วทำทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ทำทั้งหลายชั่วย่อมหลั่งไหลสู่ชั่วใช่ไหม ถ้าทำโดยคนชั่วมันย่อมชั่วใช่ไหมเดือดร้อนพินาศชิบหายส่วนรวมใช่ไหม เพราะฉะนั้น ง่ายง่าย ง่ายง่ายๆก็คือว่านโยบายใดก็ตามทำโดยคนชั่วนั้นเราต้องช่วยกันต่อต้านใช่ไหม ไม่เป็นผลดีแน่นอนทำโดยคนชั่วเขาก็จะทำชั่วต่อให้โอ้โหเขียนกฎออกมาดีเลยนะโอ้โหทำแบบนี้จะเป็นประโยชน์อย่างนี้อย่างนี้แล้วเป็นไงอ่าเวลาคนชั่วไปทำจริงๆเป็นไงเอ้ยถ้าจะให้ฉันเซ็นผ่านอ่าขั้นตอนนี้เป็นไงเอาเงินใต้โต๊ะเอาสินบนมาเสียดีๆมันก็ชั่วใช่ไหม ต่อให้เป็นโครงการดียังชั่วเลยไม่ต้องพูดถึงถ้าโครงการนั้นเป็นโครงการชั่วก็ยิ่งชั่วใหญ่เลยใช่ไหม เพราะงั้นจะดูว่าโครงการนั้นจะเป็นประโยชน์หรือไม่ หนึ่งดูว่าตัวโครงการนั้นน่ะเออหลักการเหตุผลดีหรือไม่ดีอันที่สองสำคัญยิ่งกว่าข้อที่หนึ่งเลยคือคนดีหรือคนชั่วลงมือทำโครงการนั้นใช่ไหม อันนี้แหละยิ่งใหญ่ที่สุดสำคัญที่สุดอย่าหลงประเด็นอย่าหลงประเด็นอย่าให้คนชั่วหลอกพูดดีแค่ไหนถ้าเป็นคนชั่วทำก็แอบทำชั่วใช่ไหม ต่อให้ไม่แอบเลยก็หน้าด้านทำชั่วเลยใช่ไหม ก็มีสองอย่างแหละคนชั่วน่ะใช่ไหมมีแอบทำกับหน้าด้านทำใช่ไหม นั่นแหละสรุปแล้วถ้าคนชั่วทำไม่ดีทั้งนั้นเลยใช่ไหม ที่เราจะได้รู้เท่าทัน <laughs> ไม่ต้องมาหลอกคนมีปัญญาเสียให้โง่นะ ถ้าคนดีทำอ่ะดีทั้งนั้นเนี่ยถ้าคนชั่วทำก็ชั่วทั้งนั้นแหละนะเพราะฉะนั้นเราก็ช่วยกันดูช่วยกันตรวจสอบนะช่วยกันดูช่วยกันตรวจสอบนะเวลามีโครงการใดๆขึ้นมาไม่แน่หรอกเนี่ยมีคนวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยไอโครงการนี้นะบางทีก็บอกว่าอาจจะไปเอาเงินแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ได้นะเพราะว่าเงินแก๊งคอลเซ็นเตอร์เงินทุจริตคอร์รัปชันอะไรต่างๆนานานะเงินยาเสพติดเงินค้าขายของเถื่อนของผิดกฎหมายเงินทำชั่วทั้งหลายอ่ะมันยังไม่มีที่ฝากยังไม่มีที่ฝากก็เลยเอามาเป็นบริษัทซื้อหนี้ประชาชนก็ได้ใช่ไหม ฟอกเงินเลยใช่ไหมเงินชั่วกลายเป็นเงินบริสุทธิ์เลยใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้นนะทำได้หมดทุกอย่างนะถ้าคนชั่วทำนะโอ้ทำได้หมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นนะเราก็ช่วยกันตรวจสอบต่อไปนะเราช่วยกันตรวจสอบต่อไปเพราะเรานั้นทำดีมีแต่ได้กับได้ใช่ไหม มีแต่ชนะกับชนะใช่ไหมส่วนคนชั่วนั้นแพ้อย่างเดียวใช่ไหม ชั่วเท่าไรแพ้เท่านั้นชั่วเมื่อไรแพ้เมื่อนั้นชั่วไปเรื่อยๆแพ้ไปเรื่อยๆใช่ไหมดีไปเรื่อยๆชนะไปเรื่อยๆใช่ไหม